ไม่ได้นะ
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ พี่อีกอ่ะ ดูเพื่อนเป็นตัวอย่างดิไอ้กูโนหนึ่งอ่ะ วิ่งไปเปิดหัวน่ะโดนเปิด มันหายไปไหนหมดวะ ไปไม่อยู่แล้ว เอาเฮียกูผิดพี่อีก
เออ
เฮ้ยโหลพี่เปิดใหม่ดิ
ยาก็ไม่มี เอาเรียกกันไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยเหรียญจบครบเหรียญจบครบ ไปดีก็ไปดี ไปเหรียญแก๊ เหรียญเหรียญ โอ้ โอ้ เอาว่ะ
นะครับเปิดไมค์หน่อยครับโหลโหลเปิดไมค์หน่อย ไม่ใครดูมา
ฮัลโหล ไม่พี่เอ็กเองเอ็กเอง
จะป่าทำไม
ใช่ เอ้ยพี่เจมันเดี๋ยวนะ พี่เจเขาอยู่บ้านเขาเนี่ยพี่
ครับโหลโหล
พี่เอรับใช่
โหลพี่คนไหนครับ
ไม่พี่เจครับ อ๋อพี่เจเล่นเกมโหลดเพลงอยู่ อ๋อ
เลยชุบเลยชุบเลย
เอาพี่เงียบทำไม
อะไรนะ
เฮ้ย
ลงหนึ่งตายหนึ่ง ผมเจอนักแข่งเจอนักแข่งแต่นักแข่ง โง่ไปหน่อย เอ้ยมีตัวโหลมีตัวมาหน่อยมาหน่อยมีตัว มันยืนอยู่บนอ่ะมันยืนอยู่บนอ่ะ
ข้างบนอ่ะข้างบน
ลงหนึ่ง
พี่บนยิงบน
ลงสอง
เฮ้ย
รถไปขับรถไปได้ปะเดินไปเดี๋ยวขึ้นไปดีกว่า
เอาพี่เอ็กเป็นเลยเนี่ย
มันมีตัวข้างบนอีกอะ
เดี๋ยวมีตัวมีตัวมีตัว เดี๋ยวบ้านแนวบ้านแนวบ้านแนวได้พี่ บ้านแนวตายบ้านแนว ไม่ตัวนะเขาโดนนะ
สวยน็อก ใจเย็นใจเย็น
อยู่ในมุ้งตัวเนี่ย
ตายปะ ตายปะ อยู่บนเหรออยู่บนเหรอ
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วได้มาแล้ว
บนเขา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 
ไอ้วอเต็มไอ้วอเต็ม สิ่งนี้
บนเขาบนเขาบนเขามันขึ้นไปแล้ว เอ้ยหลัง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 นี้หลังนี้ตรงแถวพี่มาตะเกีย ตรงกลางอ่ะ
เออบ้านแรกของมันเต็มเลย
เข้าวงก่อนเปล่า
ตัวมาตัวมา โอ้แต่คุณบอก ก็ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง แล้วมันจะเป็นตัว วิ่งนี่เลย
ไอ้ที่ไม่โดน
เอาพี่เองมาแล้ววะ
โอ้เอ้าเม็ดเดียว ไปชุบหน่อยชุบหน่อยโหลมีเหรียญก็ไปชุบนะ
ลองเด้อ มีเหรียญป่ะพี่มีเหรียญป่ะ
น่าจะไม่มีดูทรงน่าจะไม่มี เพื่อน
มีก็ อย่าบอกมีอ่ะ เอา
ได้มันล้อหลอก เอาเหรียญไปแลกไอ้วอ
โอ้
เอ้า คุณโนหนึ่งโนหนึ่งพ่อเหนื่อยลูกควาย คิดแม่ไอ้ควายเอาเหรียญไปแลกไอ้วอ
บีเอกกันนะพี่
ได้ใช้หรือเปล่ามึงอ่ะไอหมอกซะ สมชื่อหนิงโง่ ตายไอ้ควายลก ไอ้เหี้ย พ่อมึงแทนที่จะเอาเหรียญ ไปชุบไอ้เหี้ยเอาไปแลกไอ้วอไอ้งงแดกดิ
โอบี ไม่ทัน เอออัดวง ตัวหน้าไม่รอด
แทนที่มีปืนยิงยานี่นี่ช่วย support เพื่อนนี้ไม่เอาอะไรเลย ลบเกมทิ้งซะ
เอาหลัง
โง่จัดนี่ตายโง่